สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะครับผมอ่าสำหรับหัวข้อเรื่องของเรานะครับก็จะเป็นเรื่อง ครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเราไปเรียนกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกลบคูณหารนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคของการคิดเลขเร็วนะครับ ในอันดับแรกนะครับก็คือการคูณตัวเลขสองหลักนะครับที่มีลักษณะเหมือนกันนะครับที่ลงท้ายด้วยห้านะครับ อย่างเช่นในข้อนี้นะครับก็จะมีเลขสามสิบห้าคูณกับสามสิบห้าแล้วก็เจ็ดสิบห้าคูณกับเจ็ดสิบห้านะครับผม วิธีการในการคูณนะครับหนึ่งคือให้นำตัวเลขนะครับหลักสิบนะครับมาคูณตัวเลขที่อยู่ถัดไปนะครับ อย่างเช่นสามสิบห้าคูณสามสิบห้าให้นำสามนะครับมาคูณกับเลขสี่ หรือว่าเจ็ดสิบห้าคูณเจ็ดสิบห้าก็ให้นำเจ็ดมาคูณกับแปดนะครับ ผลคูณจากข้อหนึ่งนะครับให้ใส่ ให้เติมยี่สิบห้า ต่อท้ายนะครับ เช่นสามสิบห้าคูณสามสิบห้าก็คือสามคูณสี่ ก็เป็นสิบสองและต่อท้ายด้วยยี่สิบห้านะครับ ก็จะได้สามสิบห้าคูณสามสิบห้าเท่ากับ หนึ่งร้อย หนึ่งหมื่น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้านั่นเองครับ ส่วนเจ็ดสิบห้าคูณกับเจ็ดสิบห้านะครับ ก็คือนำเจ็ด ก็คือหลักตัวนี้นะครับ ไปคูณกับแปด คือตัวเลขถัดไปก็คือ เจ็ด แปด ห้า สิบหกนะครับ แล้วก็เติมด้วยยี่สิบห้าก็จะได้ ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า อันนี้คือเจ็ดสิบห้าคูณเจ็ดสิบห้าก็จะได้ หกพัน เอ้ย ห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า นั่นเองครับผม นี้ลองหาตัวเลขลองมาคูณดูซิ แล้วก็ลองใช้โทรศัพท์หรือเครื่องคิดเลขดู อย่างเช่น ครูก็จะใช้ สิบห้า คูณสิบห้า หนึ่ง คูณกับตัวเลขถัดไปก็คือสองใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นสอง แล้วก็เขียนด้วยสอง ห้า ลงไป ก็จะได้สองร้อยยี่สิบห้า สิบห้าคูณสิบห้า เป็นสองร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นนะครับผม ต่อมานะครับ เทคนิคที่สองนะครับผม เทคนิค ก็คือเทคนิคการ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังคืออะไร ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องทราบ ตัวเลขที่อยู่ตรงกลางก่อนนะครับ อย่างเช่น สิบเก้า กับ ยี่สิบ ตัวเลขที่อยู่ตรงกลางของ สิบเก้า กับ ยี่สิบ บางคนอาจจะไม่ทราบนะครับ วิธีการหาก็คือนำ สิบเก้า มาบวกกับ ยี่สิบเอ็ด และหารด้วย สอง ก็จะได้ สิบเก้า บวก ยี่สิบเอ็ด เป็น สี่สิบ เมื่อหารด้วย สอง ก็จะได้เท่ากับ สอง หนึ่ง เป็น สอง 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 เป็น สี่ ได้ สอง ได้ ยี่สิบ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ นั่นเองครับ เรานำเลข ยี่สิบ มาใส่ด้านหน้า จะเห็นได้ว่า สิบเก้า มันเกิดจาก ยี่สิบ ลบ หนึ่ง และ ยี่สิบเอ็ด เกิดจาก ยี่สิบ คูณ หนึ่ง นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา คูณนะครับผม จากสูตรเขาจะบอกว่าหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังจะได้ว่า หน้า คูณหน้า ลบด้วย หลัง คูณหลัง หน้าของเราในที่นี้ก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ ลบด้วยหลังก็คือ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ก็จะได้คำตอบเป็น สี่ร้อย ลบด้วย หนึ่ง ก็ได้ สาม ร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับผม อันนี้คือการจัดรูปเห็นไหมครับ หาตัวเลขที่อยู่ตรงกลาง หลังจากนั้นตัวเลข สิบเก้า ก็คือตัวเลขที่อยู่ตรงกลางลบหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ก็คือตัวเลขที่อยู่ตรงกลางบวกหนึ่ง หลังจากนั้นนำตัวเลขด้านหน้า หน้าลบ หน้าคูณหน้าลบด้วยหลังคูณหลังก็จะได้ สามร้อยเก้าสิบเก้า ตัวเลขอื่นเหมือนกันนะครับ สามสิบแปด กับ สี่สิบสอง จะเห็นได้ว่าเมื่อรวมกันแล้วเราจะได้ทั้งหมด แปดสิบ เมื่อนำมาหาร สอง แล้วเราจะได้เท่ากับ สี่สิบ เราก็เขียนตัวเลข สี่สิบ ลงไป จะเห็นได้ว่า สามสิบแปด เกิดจาก สี่สิบ ลบสอง และใส่ สี่สิบสอง ก็เกิดจาก สี่สิบ บวกสอง เห็นไหมครับ กับตัวนี้สัมพันธ์กัน หลังจากนั้นหน้า ลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง ก็จะได้เป็น หน้าคูณหน้า ลบกับหลัง คูณหลังนั่นเองครับผม หน้าคูณหน้า สี่สิบ คูณ สี่สิบ ก็ สี่ สี่ สิบหก แล้วก็เติม ศูนย์ สอง ตัวลงไป ก็ได้ หนึ่งพันหกร้อย สองคูณสอง ก็จะกลายเป็น สี่ ได้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก นั่นเองนะครับ อันนี้คือเทคนิคการคิดเลขเร็วนั่นเองครับ ต่อมาวิธีที่สามนะครับ ก็คือวิธี โดยใช้คุณสมบัติการแจกแจงโดยการดึงตัวร่วมออกนั่นเองครับ จะเห็นได้ว่าตัวเลขทั้งสองวงเล็บนี้ วงเล็บนี้กับวงเล็บนี้นะครับ จะมีตัวเลขที่มีลักษณะเหมือนกันอยู่ นั่นก็คือ สี่สิบสอง จะเห็นได้ว่า สี่สิบสอง นี่ติดคูณอยู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะสามารถดึง สี่สิบสอง ออกมาได้ ด้านในวงเล็บเมื่อ สี่สิบสอง กับคูณหายไป มันก็จะเหลือ ยี่สิบสาม บวก ยี่สิบเจ็ด เราก็จะได้ สี่สิบสอง คูณกับในวงเล็บก็คือ ห้าสิบ ก็จะได้คำตอบออกมา ห้าสอง ใส่ศูนย์ ห้าสอง เป็น สิบ ทดหนึ่ง ห้าสี่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สองพันหนึ่งร้อย แบบนี้นะครับผม ดึงตัวมีที่มีลักษณะเหมือนกันเห็นไหม ตัวนี้ก็มี สามสิบเจ็ด เห็นไหมครับ ดึง สามสิบเจ็ด ออกมา เหลือตัวเลข สามสิบ บวก หกสิบเก้า เราก็บวกตัวเลขด้านหลัง เราก็จะได้ คำตอบออกมานะครับผม โอเค ส่วนในข้อที่สี่นะครับ ก็จะเป็นการบวกลบโดยการจัดรูปให้อยู่อย่างง่ายนะครับ จะเห็นได้ว่านักเรียนจะต้องทราบตัวเลขที่บวกกันแล้วเท่ากับสิบก่อนนะครับ อย่างเช่น หนึ่ง ก็บวกกับ เก้า เท่ากับ สิบ สอง ก็บวกกับ แปด เท่ากับ สิบ สาม ก็บวกกับ เจ็ด เท่ากับ สิบ สี่ ก็บวกกับ หก เท่ากับ สิบ และ ห้า ก็บวกกับ ห้า เท่ากับ สิบ หก ก็บวกกับ สี่ ทั้งหมดตัวนี้ก็คือรวมเป็น สิบ ทีนี้ในการบวกเห็นไหมครับ ห้า บวก ห้า คือเราต้องหาตัวเลขที่มันรวมกันได้ สิบ ได้ ศูนย์ มันจะได้เป็น หกร้อย หลังจากนั้นเราค่อยมาลบด้วยตัวเลขที่อยู่ด้านหลังนะครับ เหมือนตัวนี้เหมือนกัน จะเห็นได้ว่า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด กับ หก ห้า เจ็ด มันมีตัวท่านสองแถ สองหลักด้านหลังนะครับ ที่เหมือนกัน ดังนั้นเราสามารถย้ายลบมาลบก่อนก็ได้ ก็จะได้เป็น เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลบด้วย หกร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นเราก็บวกด้วย สี่ร้อยแปดสิบห้า ก็จะได้เป็น สามร้อย บวก สี่ร้อยแปดสิบห้า ได้ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า นั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาในการจัดรูปนะครับ อย่างเช่นข้อนี้เนาะ สองร้อยสี่สิบแปด ลบด้วย สามร้อยสิบสอง แล้วก็บวกด้วย หนึ่งร้อยหกสิบห้า จะเห็นได้ว่าตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้นเราจะต้องนำ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เนี่ยไปรวมก่อนเพื่อที่จะทำให้ตัวตั้งเนี่ยมันมีค่ามากกว่าตัวลบนั่นเอง ก็จะสามารถลบได้ได้ หนึ่งร้อยเอ็ด นั่นเองครับผม สำหรับวิธีการนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค อย่างเช่นข้อที่หนึ่งมีอะไรเหมือนกัน เราสามารถดึงตัวร่วมออกมาได้ ก็จะกลายเป็น สามสิบห้า คูณกับ สิบสี่ บวก สิบหก หรือทำอีกวงเล็บหนึ่งก็คือ สามสิบห้า คูณด้วย ยี่สิบ แบบนี้นะครับผมก็หาคำตอบออกมาได้ สำหรับวันนี้ก็หมดแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการเรียนเพียงแค่นี้นะครับสำหรับนักเรียนคนไหนที่สงสัยนะครับให้ทักมาที่ Facebook นี้ได้เลยนะครับผม ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากนะครับขอบคุณครับ